ทำงานเหนื่อยมาทั้งปีถึงเวลาสุขสันต์หรรษากับครอบครัวแล้ว วันนี้ ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ ขอชวนคุณมาเติมความสุขให้กับทริปสุดพิเศษของครอบครัว ด้วยสินค้าคัดสรรที่พร้อมให้คุณแพ็คกระเป๋าไปหอบความสุขกันได้ทั้งบ้าน คุณพ่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางได้ครบ ทั้ง GPS GARMIN ที่มาพร้อม Thailand Street Map เวอร์ชันล่าสุด แท่นวางมือถือและสมาร์ทโฟนสำหรับรถยนต์ อุปกรณ์เพิ่มช่องเสียบที่ชาร์จในรถยนต์ และเครื่องแปลงไฟในรถยนต์เพื่อชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนคุณแม่จัดเต็มได้ทั้งเสื้อผ้า อุปกรณ์ปิกนิก และเครื่องสำอางด้วยกระเป๋า Colour In Pairs พร้อมแว่นกันแดดดีไซน์สวยและหนังสือคู่มือท่องเที่ยวที่เกี่ยวก้อยกันไปได้ทุกที่ เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเที่ยวสนุกได้ง่ายๆ สุขทุกทริปกันได้ทั้งครอบครัวแบบนี้ ต้องมาที่ร้าน ซีเอ็ดบุ๊คเซ็นเตอร์ เท่านั้นค่ะ